ฟังฝรั่งไม่เข้าใจ เวลาเขามาทีไรหูดับทุกทีเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา train การฟังด้วยกันค่ะ ก่อนที่เราจะไป train การฟังเนี่ย เราจะมาเติมความหมายของเรื่องที่เราฟังก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ยถ้าคุณเลือกสื่อที่ยากมากนะคะ ไม่รู้ความหมายไม่รู้คำศัพท์นะคะ คุณก็ไม่สามารถฟังออกค่ะ ไม่ว่าจะฟังดังหรือเบาก็ฟังไม่ออกค่ะ ดังนั้นเนี่ยต้องเติมความหมายก่อนนะคะอ่ะแล้ว train หูไปด้วยกันค่ะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะคำที่หนึ่งค่ะคำว่าซาตานนะคะซาตานของเรานะคะ ฝรั่งเนี่ยจะออกเสียงว่า Satan นะคะ Satan อ่าใช่คนเดียวกันไหมใช่ค่ะ ของไทยมียมทูตเนาะยมบาลใช่ไหมคะคนเดียวกันใช่ไหมอ่ะของฝรั่งก็มีซาตานค่ะ Satan Satan หรือ Satan Satan รู้ไว้นะคะว่าคำนี้สามารถออกได้ว่า Satan ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่า expect ว่าคุณจะได้ยินว่าซาตานนะคะ โอเคนะ ต่อไปค่ะคำที่สองคือคำว่า spend นะคะ spend แปลว่าจ่าย จ่ายเนี่ยจ่ายทั้งเงินก็ได้จ่ายทั้งเวลาก็ได้นะคะ spend your time spend your money spend your energy ปกติเราก็คิดว่าเราจ่ายได้แค่เงินแต่จริงๆเนี่ย time and energy ก็เป็น currency นะคะ สามารถ spend ได้เช่นกัน ต่อไปคำว่า eternity eternity นะคะ eternity นะคะ อ่านว่า eternity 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 e อ้าว ไม่ใช่ตัว A เหรอครู อ๋อ เวลาฝรั่งนะคะ ชอบเขียนอย่างหนึ่งแล้วก็อ่านอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราจะรู้ได้ไง เราก็เปิดพจนานุกรมค่ะ eternity eternity อ่า eternity แปลว่า นิรันดร นิรันดรคืออะไรคะครู นิรันดรคือเวลาที่ไม่มีการสิ้นสุดนะคะ time that never ends time that never ends นะคะ ก็คือ eternity นั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะก็คือคำว่า dirt นะคะ คุณเคยเห็นคำว่า dirty ใช่ไหม dirty แปลว่าสกปรกแปลว่า it's dirty dirt เนี่ยก็คือคำนามของคำว่า dirty ค่ะ dirt ก็คืออะไรที่มันสกปรกโสมมโสโครกอย่างเงี้ยค่ะ พวกอุจจาระ พวกแบบว่าสิ่งสกปรกโสมมทั้งหลายคือ dirt นะคะคำว่า let me see let me see นะคะ แปลว่า เอ้ย เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง คือสมมุติว่าคุณเนี่ยเข้าร้านต่างประเทศเนาะ คุณก็แบบยังไม่ชัวร์ว่าคุณจะซื้อหรือเปล่านะคะ แล้วพนักงานก็เดินมาถามว่าสนใจอะไรไหมคะ อ่า เราก็แบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอเลือกแป๊บหนึ่งเนี่ย คุณจะพูดว่า well let me see let me see let me see อ่า โอเค คือ let me see ขอให้ฉันดูอย่างเงี้ย แปลตรงตัวไม่ได้นะคะ let me see ใช้ตอนไหน ใช้ตอนเนี่ยแหละค่ะ ตอนที่แบบขอดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อน อ่า let me see คำว่า finally finally คือ final เนาะ final แปลว่าอะไรท้ายๆ finally ก็คือท้ายที่สุด finally เนี่ยเป็นคำขึ้นต้นนะคะ เวลาที่คุณจะเล่าว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย สามารถขึ้นได้ว่า finally finally อืม อย่างเช่น เนี่ยน้องหมานะ ตอนแรกเนี่ยฉันให้อาหารมันไปแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็ยังมา beg แบบว่าอยากกินอยากกินอยากกินแล้วแบบตาแป๋วน่ารักมากเลย finally I gave him more food finally I gave him more food คือท้ายที่สุดฉันก็ให้นางให้ข้าวนางอีก เพราะว่านางตาแป๋วน่ารักเกินไปนะคะ ต้องให้อีก อ่ะต่อไปค่ะคำว่า pastries นะคะ pastry ก็คือ pastry นะคะ pastry ก็คือพวกขนม พวกขนมที่ทำจากแป้งนะคะ pastry พายอย่างเงี้ยอ่ะพวกขนมสอดไส้นะคะ ก็เรียก pastries เรียกรวมๆนะคะคำว่า pick ค่ะ pick แปลว่า สมมติว่ามีดอกไม้มาให้ สาม ดอกนะคะ pick one pick one that you like มีปากกามาให้ สาม แท่งนะคะ which one do you like? Pick one pick one อ่ะ เลือกแท่งหนึ่ง pick one pick ก็คือ choose นั่นเองค่ะ ใช้ในบริบทที่แตกต่างกันไปนะคะสังเกตการใช้แล้ว copy ค่ะคำว่า wade in wade in แปลว่าแบบลุย อ่า ลุย หรือทำอะไรแบบเดินไปเร็วๆ อย่างเงี้ย อืม ฝ่าก็ได้นะคำว่า wade in ในที่นี้จะแปลว่าอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อ่า ต่อไปค่ะคำว่า the way out the way out แปลว่าทางออก ทางออก the way in ทางเข้า the way out ทางออกคำว่า yell นะคะ yell เนี่ยคือเหมือนกับ shout นะคะ คือตะโกน ตะโกนคำว่า yell เนี่ย เวลาอ่านนะ ต้องออกเสียง l ด้วย yell yell ไม่ใช่ yell วแหวนไม่เอานะคะ ไม่มีนะคะ yell ลอลิง yell yell อ่า ต่อไปคำว่า coffee break coffee break อะไรที่เป็น break เป็นแบบพักนะคะ ก็จะมีข้างหน้า อย่างเช่น break ไปพักกินกาแฟก็ coffee break ถ้าสมมุติว่า break ไปกินข้าวกลางวันน่ะ lunch break lunch break อ่า โอเคนะ การที่คุณรู้คำศัพท์ลึกๆ รู้ความหมาย รู้วิธีการใช้อะค่ะ มันเป็นความมั่นใจที่คุณเติมได้ทุกวัน มันจะเป็นความมั่นใจที่ต่อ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 กันนะคะ แล้วมันจะเป็นการสื่อสารที่มันมีคุณภาพ หูคุณที่ได้ยินเสียงฝรั่งอย่างมีคุณภาพนะคะ ค่อยๆเติมไปค่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า a guy dies and is sent to hell. A guy ผู้ชายคนหนึ่ง dies ตายนะคะ and is sent to hell แล้วก็ถูกส่งไปที่นรก เขาไปเองไหม ไม่ เขาถูกส่ง อ่ะ is sent is sent เห็นไหม is sent passive voice ถ้าใครเคยเรียนรู้จักอะไร passive voice คือถ้าคุณเห็นรูปร่างแบบว่า is am are นะคะ แล้วก็บวกกริยาช่อง สาม เนี่ย อ่ะ ก็คือประธานถูกกระทำ ถูกกระทำ ใครถูกกระทำ a guy ผู้ชายคนหนึ่งนางถูกส่งไปนรกค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนะคะก็คือซาตานมาหาเขาค่ะ Satan meets him อ่าซาตานก็มาหามาพบเขา meets him meet นะคะ meet sim sim มาจากไหน มาจาก meet บวก s ใช่ไหม meets บวก him meets him him เป็นเสียงลมนะ <laughs> ลม ลมไม่ลม อ่ะ มันก็เลยถูกตัดเวลาเชื่อมเสียงนะคะ meet him อ่า เสียง h ถูกตัด คุณก็รอคำว่า him him อยู่ไหน อ่า him ไม่มีค่ะ him ถูกตัดไปนะ เหลือแค่ im นะคะ im ก็ไปเชื่อมกับ s เป็น meets him meets him Satan meets him Satan meets him ซาตาน meet him Satan meets him เฮ้ย มันคนละคนกันเลย ประโยคเดียวกันนะคะ ฝรั่งจะพูดแบบนี้ อ่ะ Satan meets him Satan meets him อ่ะ คุณ train ค่อยๆ train ค่อยๆเติมไปทุกวันทุกวัน คุณจะมีเทคนิคเยอะมากนะคะ เติมไปค่ะ shows him the door Show shows him อีกแล้วนะคะ shows him shows him doors คือ present ให้นางเห็นประตูนะ doors to three rooms ประตูที่จะทะลุไปสู่ สาม ห้อง อ่าซาตานก็บอก มาพ่อหนุ่มมา เนี่ย อ่ะ ประตู สาม ประตูเนี่ย show him doors to three rooms สาม ประตูนะ อ่ะ แล้วไง แล้วไง and says he must choose one to spend eternity in อ่าซาตานก็บอกว่า เจ้าจงเลือกสามห้องนี้ เจ้าจะไปห้องไหน อ่า มา อ่ะผู้พ่อหนุ่มคนนี้ค่ะ In the first room ในห้องแรก In the first room people are standing dirt up to their necks มันก็ยืนกันเนาะ dirt up แหมสิ่งสกปรกโสมมขี้โคลนขี้คน ขี้ใครก็ไม่รู้นะคะ standing dirt up ก็คือ up to ไหน up to their necks อ่า their neck ก็คือคอของพวกเขานะ สิ่งสกปรกโสมมเนี่ยอยู่ถึงคอเขาเลยนะคะ อืม neck นะคะคำว่า neck neck หลายคนนะ มีหลายคน necks necks อ่าถ้าตอนนี้นะคะ ใครเนี่ยมีลายที่คอนะคะ แบบว่ามีความเหี่ยวย่นตรงคอนะคะ ตรงนั้นเรียกว่า neckline neckline นะ หลายลายก็ necklines <laughs> necklines แก้ได้ด้วยการทา moisturizer นะคะ โอเค ต่อค่ะ อ่ะ The guy says no let me see the next room มันนางก็ไปเจอนะห้องแรก ผู้ชายที่ตายก็แบบเห็นนะ คนยืนอยู่นะ แล้วแบบขี้อะไรก็ไม่รู้นะคะอยู่ถึงคอเลยนะคะ นางก็แบบห้องแรกเหรอ ไม่เอา no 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 อ่านางเป็นคนอิตาลีนะคะ นาง no นางต้องเอานิ้วมาอย่างนี้นะ no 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 <laughs> The guy says no let me see the next room ไม่เอาไม่เอา เอาห้องต่อไปมาอ่า The second room people are standing in dirt up to their noses อ่า the second room คุณเห็นไหมคะคำว่าหนึ่งคือคำว่า the first the first อะไร the first room the first room นี่ the first room the first room ถ้าสมมุติอันที่สองก็ the second the second room the second room people are standing in dirt up to their noses เมื่อกี้สิ่งสกปรกโสมมถึงคอนะคะ ห้องนี้นะคะ สิ่งสกปรกถึง noses คือจมูกอ่าถึงจมูกงี้เลยนะคะ ทุกคนยืนอยู่อย่างเงี้ย แค่ครึ่งหน้านะคะ เออเหรอแล้วผู้ชายคนนี้บอกว่าไงก็บอก The guy says no อ่า no again ไม่เอา ห้องนี้ก็ไม่เอา อ่า เมื่อกี้น่ะขี้ถึงไหนนะถึงคอ ห้องที่สองขี้ถึงจมูก โอ้โห ไม่เอา ไม่เอา อ่ะ นางก็บอกซาตานอย่างนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ finally finally นะคะ finally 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 เวลาที่อ่านเร็วมากนะคะ บางทีฝรั่งจะพูดควบไปเลยเป็น finally fi แล้วก็ ly เลยนะคะ finally finally เนอะนี่ออกเบาๆ finally finally อ่า นี่แบบไม่เร็วมาก finally finally นี่นี่แบบรวดเร็ว finally Satan opens the third room ทำไมคะ ซาตานก็เปิดห้องที่สามอ่า ตอนแรกเข้าไปใช่ไหมมีประตู สาม ประตูเนาะ ประตูแรกเปิดละ ประตูที่ สอง เปิดละ ทีนี้ Satan opens the third room. Third อ่ะที่ สาม First, second, third. First, second, third. อ่า third room ในนั้นมีอะไร People are standing with dirt up to their knees. Their knees ออกเสียงยากนิดนึงนะ Their นะคะ Their ก็คือ their knees คือเข่าของพวกเขา knees ไม่ได้อ่านว่า knees นะคะ อ่านว่า knee นอหนูสระอี knee เติม s ค่ะ knees, knees. People are standing with dirt up to their knees. อ่าผู้คนก็ยืนอยู่นะคะ มีแบบสิ่งสกปรกโสมมนะคะ อยู่แค่เข่า เข่าของเขาเท่านั้นนะคะอ่าแล้วอ่าทำอะไรอยู่ Drinking coffee and eating pastries. กินกาแฟ แล้วก็กินขนมนะคะ and eating pastries โอ้โห อย่างรื่นรมมาก โอ้โห แน่นอนค่ะ ผู้ชายคนที่ตายนะคะ ก็บอก The guy says, "I pick this room." เอาอันนี้แหละ เอานี้แหละ I pick this room. สมมติว่ามีคนขายของนะคะมาให้คุณเลือกเนาะเสื้อผ้า หนึ่ง สอง สาม เนี่ย แล้วคุณแบบ เออเลือกอ่ะคุณตัดสินใจเลือกแล้ว คุณสามารถบอกเขาได้ว่า I pick this one. I pick this one. อ่าเอาไปใช้ต่อได้นะ คุณไปต่างประเทศนะ โควิดหายแล้วนะ สมมุตินะคะ ก็โอ้ซื้ออะไรดีอ่ะอันนี้เลือกแล้ว I pick this one. I pick this one. ถ้าเอาหลายอัน I pick this one, I pick this one, and I pick this one. I pick this one. โอเคนะคะ ต่อนะคะอ่ะ Satan says okay and start to leave. ก็คือซาตานก็โอเค and starts to leave. Leave แปลว่าออกไป Leave, leave แปลว่าออกไปอ่าโอเคซาตานก็โอเคโอเคอ่าแล้วก็ออกไปแล้วซาตานก็โอเค รู้ละนางเลือกแล้ว ต่อค่ะ And the guy wades in and starts pouring some coffee. The guy wades in. Wades in ก็คือทำไมลุยเข้าไปเลย คือเดินไปอย่างรวดเร็วเข้าห้องที่ สาม นะคะ And starts pouring some coffee. แล้วนางก็ โอ้โหเขาก็กินกาแฟกิน pastry กันอยู่เนาะในห้องที่ สาม นางก็ไปเริ่มเลยค่ะ pouring นะคะ pouring แปลว่าริน ริน อ่า สมมุติว่าคุณไปร้านอาหารนะดังๆ เนี่ยอ่าบ่อยนะคะก็จะมาถามว่า uh, can I pour some wine for you? อ่าหรือว่าพนักงานก็ Can I pour pour some wine ก็คือให้ฉันรินไวน์ให้ไหมคะ ให้ผมรินไวน์ให้ไหมครับ May I pour some wine for you? May I pour some wine for you? อ่าแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะอ่ะผู้ชายคนนี้ก็แบบ โอ้โห รื่นรมมีกาแฟ มีขนมดีจังเลย เดินเข้าไปนะคะ เทกาแฟ อ่ะ เทกาแฟกินแล้วค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น on the way out ก่อนที่ซาตานจะออกไปนะ on the way out, Satan yells. ซาตานนะคะก็ yell ก็คือตะโกน ตะโกนกลับมาที่ห้องที่ สาม ว่า โอเค coffee break's over. อ้าว พักเบรกหมดแล้ว พวกเจ้า อ่า พวกเจ้าพักเบรกหมดแล้วนะ โอเค coffee break's over.
และซาตานก็พูดประโยคสุดท้ายว่า Everyone back on your heads. ทุกคนกลับตำแหน่งเดิม ประจำตำแหน่งเดิม จริงๆ ตำแหน่งเดิมของห้องที่ สาม ก็คือว่า <laughs> ทำไมคะนางซาตานนะคะ คือเขาหยุดส่งสิ่งสกปรกโสมมขี้คงขี้ควายนะคะ พักไว้ก่อนนะคะอ่ะให้ไป coffee break ก่อน แล้วทีนี้ coffee break หมดไหมคะอ่าปล่อยลงมาเลยจ้า <laughs> ปล่อยลงมา Everyone back on your heads นะคะ ห้องที่ สาม คือทำไมคะ dirt เนี่ยมันอยู่เหนือหัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นห้องที่แย่ที่สุดนะคะ และผู้ชายคนนี้ก็เลือกค่ะ โอ้ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะคะอ่าและเรื่องนี้ก็มีชื่อว่า room one two or three <laughs> one two or three เอาห้องไหนดีคะอ่าโอเค ทีนี้เราก็รู้เนื้อหากันไปแล้วเนาะ เราจะมาดูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวพลอยจะอ่านไปนะ ทุกคนลองลิงก์ ถ้าตอนนี้หลับตาได้ลองหลับตาดู ลองลิงก์ความหมายที่เข้าใจเมื่อกี้กับเสียงที่คุณได้ยินนะคะ คิดภาพตามพลอยนะ อ่ะ นี่คือการ train การฟังนะคะ ถ้าพร้อม พร้อมไหมคะ พร้อมไหมอ่า ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ A guy dies and is sent to hell. Satan meets him, show him doors to three rooms, and says he must choose one to spend eternity in. In the first room, people are standing dirt up to their necks. The guy says, "No, let me see the next room." The second room, people are standing in dirt up to their noses. The guy says no again. Finally, Satan opens the third room. People are standing with dirt up to their knees, drinking coffee and eating pastries. The guy says, "I picked this room." Satan says, "Okay," and starts to leave. And the guy wades in and starts pouring some coffee. On the way out, Satan yells, "Okay, coffee break's over. Everyone back on your heads." และเรื่องนี้ก็มีชื่อว่าห้อง หนึ่ง สอง หรือ สาม ดีคะ Room one two or three อ่า which one would you like? โอเค ถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ ชอบเรียนแบบนี้ อยาก train การฟังแบบนี้นะคะพลอยมีคอร์สที่เปิดชื่อว่า Magic Ears ค่ะ เป็นคอร์สที่จะ train หูให้คุณได้ยินเสียงฝรั่งนะคะ และการออกเสียงให้ชัดเจน มั่นใจเวลาสื่อสารใช้เสียงเนี่ย คุณไม่รู้นะบางทีเนี่ย เสียงที่คุณใช้นะคะ กับสิ่งที่ฝรั่งเข้าใจบางทีมันเป็นคนละเรื่องกันนะคะ ดังนั้นถ้าคุณได้ train ได้ฝึกนะคะ ความมั่นใจคุณจะมีมากขึ้น คุณจะไม่กลัวฝรั่งนะ เวลาที่ฝรั่งมาเพราะคุณรู้ว่าเสียงของคุณมันใช้ได้ เพราะคุณรู้ว่าเวลาที่คุณได้ train การฟังแล้วเนี่ยหูของคุณน่ะจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากให้โอกาสตัวเองนะคะในการฝึกการฟังฝึกการออกเสียง เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับชีวิตของคุณในการสื่อสารในทุกๆสถานการณ์ในชีวิตนะคะ ก็มาจอยกับพลอยได้นะคะที่คอร์ส Magic Ears ค่ะ การที่คุณได้ train นะคะ การที่คุณได้ฝึกอย่างโฟกัสอะทำให้คุณมีทักษะ การที่คุณมีทักษะคุณก็จะต่อยอดได้ตลอดชีวิตเนาะ บางทีที่คุณยังไม่ได้นะถ้าคุณยังไม่ได้โฟกัสจริงๆน่ะ มันก็ยังจะวนไปวนมาวนไปวนมาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครพร้อมตัดสินใจอยากฝึกนะคะ อยากโฟกัสแล้วนะคะ ก็มาจอยกับพลอยได้ที่คอร์ส Magic Ears ค่ะ คอร์สนี้นะคะพลอยให้คำปรึกษาตลอดคอร์สเลย ไม่ว่าคุณจะส่งแบบฝึกมาตอนไหนนะคะพลอยจะมีคำแนะนำเรื่องของการออกเสียงให้กับคุณโดยเฉพาะ ถ้าคุณ advance แล้วนะคะ ก็มีแบบเฉพาะคุณเช่นกัน ถ้าคุณยังเพิ่งเริ่มต้นพลอยก็จะปรับคำปรึกษาตามเลเวลการใช้ภาษาของคุณค่ะ อยากจะบอกนะคะว่าคอร์สนี้คุ้มมากค่ะ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้นะคะพลอยขอให้ส่วนลดพิเศษจากโปรโมชั่นปกติตอนนี้นะคะ อีก ห้าร้อย บาทนะคะ แคปหน้าจอนี้ไปนะคะ เลข ห้า นี้นะคะ มีมูลค่า ห้าร้อย บาท ลดเพิ่มไปอีกนะคะ จากโปรโมชั่นปกติอีก ห้าร้อย บาท แอดไปที่ at Englishsmile at Englishsmile ได้เลยค่ะอ่ะสำหรับคนที่ดูจนจบนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ที่คุณตั้งใจฝึก ตั้งใจเขียน ตั้งใจเรียน ตั้งใจพัฒนาตัวเอง แล้วเรื่องต่อๆไปเนี่ยพลอยจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอคุณอีก มันสนุกอย่างแน่นอนค่ะ รอติดตามตอนต่อไปนะคะ ถ้าชอบช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ถ้าใช่ขอให้ยิ้มรัวๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บาย สองสามเอ่อ รักษาได้ด้วย moisturizer นะคะ